เราจะเห็นว่าทองเนี่ยต่ำลง ในขณะที่ราคาน้ำมันกำลังเพิ่มสูงขึ้น นะครับเพราะว่าทองถูกไปใช้กับสงคราม นะครับในขณะที่ราคาน้ำมันสวนทางฮะปกติทองกับน้ำมันมันจะลงพร้อมกันขึ้นพร้อมกัน แต่คราวนี้มันสวนทางกันก็เพราะว่ากลุ่มโอเปกผู้ค้าน้ำมันก็ใช้วิธีการขึ้นราคาน้ำมันหรือลดกำลังการผลิตนั้นตอบโต้ฝั่งสหภาพยุโรปนะครับปัญหาอิหร่านปัญหาอิสราเอล นะครับก่อการร้ายในแอฟริกานะครับแล้วก็การทำสงครามที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับตะวันตกทั้งสิ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นนะครับสถานการณ์ที่เป็นปรากฏการณ์ทั่วโลกไงทั้งโควิด สิบเก้า ตอนนี้จะ หกสิบสอง ล้านคนเข้าไปแล้วฮะก็กำลังพุ่งแบบไม่หยุดเลยทีเดียว ในขณะที่สถานการณ์ของโลกแนวโน้มเรื่องสภาวะเศรษฐกิจนั้นดีขึ้นในขณะที่ในบางประเทศ กำลังเผชิญกับสงครามมาดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับผู้บงการโครงการลับนิวเคลียร์ของอิหร่าน ปรากฏว่าถูกลอบสังหารผวาจุดชนวนเผชิญหน้าศัตรูต่างชาติ นักวิทยาศาสตร์ชาวอิหร่าน นะครับซึ่งตะวันตกสงสัยนานว่าเป็นผู้บงการ นะครับโครงการลับนิวเคลียร์เสียชีวิตในการ ซุ่มโจมตีใกล้เตหะรานนะครับการเสียชีวิตอาจจะเป็นชนวนนะครับเหตุเผชิญหน้ากันระหว่างเตหะรานกับ เหล่า อริศัตรูใน สัปดาห์ท้ายๆวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์ก็ทรัมป์ก็ใช้วิธีการ ลอบสังหารที่อิหร่านเนี่ยก็มีผู้บัญชาการอิหร่านก็โดนลอบสังหารนายพลสุไลมานีนะครับก็โดนลอบสังหารลักษณะเดียวกัน สภาวะเศรษฐกิจปรากฏว่าราคาน้ำมันน่าที่จับตาที่การประชุมโอเปก นะครับหุ้นสหรัฐปิดบวกทองคำดิ่งลงต่อเนื่องหลุด หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ราคาน้ำมันปิดผสมผสาน นะครับจับตาการประชุมโอเปกในสัปดาห์หน้านะครับส่วน Wall Street ขยับขึ้นต่อเนื่องและทองปรับลดลงนักลงทุนคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจ ดีขึ้นในปีหน้าตามความคาดหมายของการพัฒนาเรื่องของโควิด สิบเก้า นะซึ่งโอเปกเนี่ย หรือผู้ควบคุมราคาน้ำมันเนี่ยนะโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียเป็นประธานใหญ่ประธานกลุ่มโอเปกราคาน้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้น นะครับในขณะที่ตะวันออกกลางนั้นก็เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นอิหร่านถูกแทรกแซงกิจการภายในโดยตะวันตก นะครับคราวนี้ก็มีการลอบสังหาร คนที่ทำนิวเคลียร์ให้กับอิหร่านก็จัดการที่ต้นตอเลยว่าง่ายๆไม่ใช่จัดการที่ประธานาธิบดี นะก็ทิ้งท้ายก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะพ้นจากตำแหน่ง ซึ่งก็เป็น ประเด็นที่น่าสนใจฮะราคาทองยังร่วงอยู่เพราะสงครามกำลังเริ่มเกิดในตะวันออกกลางและก็แอฟริกานะครับในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอีกรอบหนึ่งนะศาลอุทธรณ์ปัดคำร้องขอระงับ นะรับรอง ชัยชนะของโจไบเดนในรัฐเพนซิลเวเนีย นะครับศาล นะครับอุทธรณ์กลาง นะครับปฏิเสธความพยายามของทีมหาเสียงของทรัมป์นะครับหวังสกัด ให้ว่าที่โจไบเดนนะครับประธานาธิบดีเนี่ย ได้รับการประกาศเป็นผู้ชนะในรัฐเพนซิลเวเนีย อีกหนึ่งความผิดหวังครั้งใหญ่ของทรัมป์ที่เดินหน้าความพยายาม ล้ม ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อสามพฤศจิกายนนะก็คงเป็นคำตอบนะสำหรับทรัมป์ นะครับก็คงลำบากแหละแต่สิ่งที่น่าแปลกใจแล้วก็เป็นข่าวน่าสนใจเลย จู่ๆคนตายก็กรีดร้องนะเสียงหลง ระหว่างการถูกดองศพ นะครับเหตุการณ์แตกตื่น กันหมดแล้วก็แตกตื่นกันใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากชายคนหนึ่งกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดระหว่างที่เจ้าที่เก็บศพ กำลังทำการดองร่างของเขาด้วยการกรีดแขนขาสุดท้ายพบว่าไม่ใช่ผีหลอกนะครับหรือเป็นวิญญาณ แต่เป็นเหตุความบกพร่องของพยาบาลนะครับที่คิดว่าเขาเสียชีวิตแล้ว นะครับนายเดนิสแลนกัสลุง ของปีเตอร์ คิเกนนะครับเปิดเผยว่าหลานชายวัยสามสิบสองปี กำลังพักอาศัยอยู่ในบูเรตินะครับประเทศเคนยา เกิดลมฟุบนะฮะล้มฟุบที่บ้านพักด้วยอาการปวดท้องอย่างรุนแรง จึงนำส่งโรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลนะครับพยาบาลคนหนึ่งนะครับก็ในโรงพยาบาลคัด กาเตนะครับ ตรวจเช็คไข้อย่างหลวมๆก่อนแจ้งว่าเขาเสียชีวิตแล้ว จากนั้นร่างของคิเกนจึงถูกลำเลียงไปยังห้องเก็บศพของโรงพยาบาล และเจ้าหน้าที่นะครับรุดลงมือดองศพเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับนำไปประกอบพิธีฝัง ส่วนหนึ่งของขั้นตอนการดองคือกรีดแขนเอาเลือดออกจากศพนะครับผ่านหลอดเลือด แล้วฉีดสารเคมีฟอร์มาลีน นะดีไฮ นะฟอร์ฟอร์มาดีไฮเข้าไปใน ผ่านเส้นเลือดแดง และดูเหมือนว่าขั้นตอนนี้ทำให้ ชายคนดังกล่าวฟื้นสติและกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด นะครับนายเควิน นะน้องชายของคิเกน เผยกับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นว่าคนทำศพเรียกผมไปยังห้องเก็บศพ และเราเห็นเขาเคลื่อนไหวเราช็อกมากนะครับเราไม่เข้าใจว่าพวกเขาเคลื่อนย้ายคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไปไว้ห้องเก็บศพได้อย่างไร นะครับนายคิเกนได้ให้สัมภาษณ์ จากเตียงโรงพยาบาลในเวลาต่อมาว่าเขายังรู้สึกช็อกกับชีวิตที่เฉียดใกล้การถูกดอง นะครับ ผมไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาสรุปได้อย่างไรว่าผมตายแล้ว แม้ครอบครัวของคิเกนเชื่อว่าเป็นความผิดพลาดของโรงพยาบาล แต่ทางกิลเบิร์นนะฮะ เชรูอียอนผู้อำนวยการด้านแพทย์ของโรงพยาบาลคัต กาเต ตอบโต้ว่าครอบครัวก็ควรถูกลงโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นกัน พวกญาติๆคิดว่าเขาตายไปแล้วไม่รอแม้กระทั่งใบรับรองการเสียชีวิตพวกเขายังย้ายร่างไปยังห้องเก็บศพด้วยตนเอง เขาบอกต่อว่า เราขอให้ญาติๆให้เวลาสักพักนะครับแต่พวกเขากล่าวหาแพทย์ว่าใช้เวลานานเกินไปและตัดสินใจนำเขาไปยังห้องเก็บศพ ตอนที่ผู้จัดการศพกำลังดองศพเขาเธอสังเกตเห็นสัญญาณชีพจรชีพบางอย่างก็เป็นเรื่องแปลกๆฮะ ตายแล้วฟื้นนะฮะก็สะดุ้งกันในห้องเก็บศพเลยทีเดียว นะครับในขณะที่เกาหลีใต้ นะครับอ้างคิมจองอึนล็อกดาวน์เปียงยางสั่งประหารเจ้าหน้าที่จัดการโควิด สิบเก้า นะครับหน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ได้ให้ข้อมูลกับสมาชิกสภา นะครับอ้างคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือสั่งประหารเจ้าหน้าที่อย่างน้อยสองราย นะครับห้าม ออกหาปลาในทะเลล็อกดาวน์กรุงเปียงยางเมืองหลวงของประเทศส่วนหนึ่งในความพยายามที่จะ อันล้นหลามป้องกันโควิด สิบเก้า รวมถึงการจัดการนะครับความเสียหายทางเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากวิกฤตด้านสาธารณสุขนะฮะบรรดาสมาชิก สภาของเกาหลีใต้ นะครับ ร่วมรับฟังบรรยายสรุปของสำนักข่าวกรองแห่งชาติเปิดเผยว่ารัฐบาลของคิมยังได้ออกคำสั่งให้ผู้แทนในต่างประเทศยับยั้งพฤติกรรมใดๆที่อาจจะเป็นการยั่วยุสหรัฐอเมริกา พร้อมกังวลว่า ว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนอาจจะใช้แนวทางใหม่เพื่อรับมือกับเกาหลีเหนือ นะฮะซึ่งก็เกาหลีใต้เกาหลีเหนือเนี่ยนะครับ ต้องใช้วิธีการล็อกดาวน์แบบนี้อย่างรุนแรงเนี่ยก็เพราะมาจากเกาหลีใต้ นะกลับมีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กลับมาเรารอกที่สามนะและจนถึงขณะนี้ก็เอาไม่อยู่ นั่นหมายความว่าเจ้าที่คนไหนพลั้งเผลอผิดพลาด นะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า เมื่อไหร่ นะครับเกาหลีเหนือเล่นประหารเลยทีเดียวนะซึ่งเป็นวิธีการโหดๆนะฮะแต่ก็ได้ผลชะงัด นะครับ ในขณะที่จีนก็เตรียมตั้งข้อหาผู้ประท้วง ต้านรัฐบาลฮ่องกงสิบสองคนพยายามหลบหนีไปไต้หวัน นะครับเจ้าที่จีนเปิดเผยว่าพวกเขาเตรียมตั้งข้อหาพลเรือนนะครับจากฮ่องกงจำนวนสิบสองคน ฐานละเมิดพรมแดนหลังทั้งหมดถูกจับกุมได้ในจีนเมื่อสามเดือนก่อน ขณะกำลังพยายามใช้เรือเร็วนะครับหลบหนีจากฮ่องกงไปยังไต้หวัน บุคคลสิบสองรายซึ่งทั้งหมดล้วนเผชิญข้อกล่าวหาในฮ่องกงในความพยายามเกี่ยวข้องกับการประท้วงต่อต้านรัฐบาล ถูกคุมตัวโดยไม่อนุญาต ให้มีการติดต่อสื่อสารกับบุคคลภายนอกในเรือนจำแห่งหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่ นับตั้งแต่ถูกเจ้าหน้าที่ ชายฝั่ง ของจีนจับกุม ได้กลางทะเลนะครับความพยายามหลบหนีไปยังไต้หวันเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ญาติคนหนึ่งของผู้ถูกคุมตัวได้ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์แสดงความสงสัยเกี่ยวกับนะครับความยุติธรรมของกระบวนการทางกฎหมายสำหรับ ทั้ง สิบสอง คนโดยพวกเขาเตรียมเผชิญข้อกล่าวหาลักลอบข้ามพรมแดนผิดกฎหมาย และ บงการลักลอบข้ามพรมแดนซึ่งมีโทษจำคุก จำคุกสูงสุด เจ็ด ปีจากข้อมูลของเจ้าหน้าที่แผ่นดินใหญ่ นะครับการสืบสวนชาวฮ่องกง สิบสอง คนพบว่าข้ามพรมแดนอย่างผิดกฎหมายสิ้นสุดลงแล้วเจ้าที่เขตเหยียนเถียนทางใต้ของเซินเจิ้นกล่าวว่าในบรรดาผู้ถูกควบคุมตัวนั้นแบ่งเป็นชาย สิบเอ็ด คนหญิง หนึ่ง คน อายุน้อยที่สุดคือ สิบหก ปี ครอบครัวของผู้ถูกควบคุมตัว เจ็ด คน นะครับออกถ้อยแถลงร่วมเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาว่าทนายความของพวกเขา ซึ่งเลือกจากรายชื่อที่ทางจีนมอบให้ได้ส่งจดหมายมีเนื้อความคล้ายๆกันโดยระบุว่าพวกเขาอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดีในเรือนจำจึงขอให้ครอบครัวและเพื่อนๆอย่าได้กังวล อย่างไรก็ตามครอบครัวนะครับสงสัยว่าคำชื่นชมในจดหมายอาจจะเป็นการจัดฉาก และยังกังวลว่าญาติของพวกเขาจะได้รับการปฏิบัติเยี่ยงไรในเรือนจำนะครับพี่สาวของแอนดี้นะครับชื่อบิทบีทิชลีนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวบอกกับรอยเตอร์ว่ากระบวนการการกฎหมายกำลังดำเนินการอยู่นั้นไม่ใช่เป็นกระบวนการยุติธรรม คดีของพวกเขาได้รับความสนใจอย่างมาก ในอดีต อาณานิคมอังกฤษในฐานะเป็น ตัวอย่างที่ไม่ค่อยพบเห็นนักเจ้าที่จีนทำการจับกุมบุคคลที่พยายามหลบหนีออกจากประเทศฮ่องกงนะครับในช่วงเวลาที่มีความหวั่นกลัวมากขึ้น ทั้ง สิบสอง คนเผชิญกับข้อกล่าวหาในฮ่องกงเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวการประท้วงต่อต้านรัฐบาลในฮ่องกง และเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในฮ่องกงไม่ต่างจากไทย นะครับในนั้นก็รวมไปถึงการก่อจลาจลนะครับการละเมิดกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติจีน ที่เพิ่งบังคับใช้กับเกาะแห่งนี้ในเดือนมิถุนายนแม้ครอบครัวของ สิบสอง คนเดินหน้าเรียกร้องต่อผู้บริหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติหวังจะให้ผู้ต้องหานะครับเข้าถึงทนายความที่ครอบครัวเตรียมไว้และขอให้มีการเปิดเผยข้อมูลการจับกุมดำเนินคดี ละเอียดกว่านี้แต่ทางแคลรี่ลัมผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงนะครับกล่าวว่าความผิดของทั้ง สิบสอง คนเกิดขึ้นในอาณาเขตของแผ่นดินใหญ่และรัฐบาลฮ่องกงไม่อยู่ในสถานะ ที่จะเข้าไปทำการแทรกแซงได้ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ สำหรับประเทศไทย ถ้าใครบอกว่านะกลุ่มเยาวชนปลดแอกราษฎรเนี่ย นะครับที่ได้ตัวแบบ นะครับมาจากฮ่องกงเนี่ยคราวนี้จับตามองให้ดี นะหนีละสิบสองคนถูกจับกุมได้คราวนี้โดนจัดหนักล่ะ นะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะฮะเป็นตัวแบบที่ดีเลย ในขณะที่รัสเซียจี้ปลดประธานสายการบินหลังกัปตันพาผู้โดยสารบินวน เป็นรูปไอจอนเออนะครับสำนักงานการบินรัสเซียเรียกร้องให้สายการบิน แอโรฟลอตนะครับพิจารณาสั่งปลดประธานสายการบินต้นทุนต่ำในเครือหลังจากที่กัปตันนำเครื่องบินพาณิชย์ที่มีผู้โดยสาร ขึ้นใน ไปบินวนวาดรูปอวัยวะเพศชายนะครับกลางท้องฟ้า นะครับสื่อรัสเซียรายงานว่ากัปตันดูเหมือนจะจงใจขับวนเป็นรูปอวัยวะเพศชายเพื่อแสดงถึงการสนับสนุน อาติยอมนะครับดุชบานักฟุตบอลชาวรัสเซียที่ถูก แฮกเกอร์ ปล่อยคลิป นะครับขณะสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองถูกปลดออกจากทีมก็เป็นเรื่องเป็นราวสมควรโดน นะครับในขณะที่ทรัมป์ก็เงิบ นะฮะไม่หยุดนับคะแนนในบางส่วนของวิสคอนซิลก็ปรากฏว่าโจไบเดนชนะเพิ่มขึ้นอีก นะครับผลการนับคะแนนในเทศมณฑลนะครับใหญ่ที่สุดของรัฐ วิสคอนซิลนะครับซึ่งเป็นไปตามคำร้องขอของทีมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้สิ้นสุดลง ด้วยการที่โจไบเดนชนะ ได้เสียงเพิ่มมากขึ้น ผลการนับคะแนนที่มณฑล มิลวอกกี้นะครับพบว่าไบเดนได้คะแนนเพิ่มขึ้นอีกจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสองเสียง จากจำนวนบัตรคะแนนทั้งหมด สี่หมื่น ขออภัย สี่แสนหกหมื่น ใบ จึงสรุปทำให้โจไบเดนกวาดเสียง ใน เทศมณฑลแห่งนี้ไป สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เสียงขณะที่ทรัมป์ ได้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงก็ทรัมป์พยายามทำทุกอย่างแล้วนะฮะก็เสียงก็อ่อยลงแล้ว ในขณะที่ แอล เอ นะฮะกำลังเผชิญกับโควิด สิบเก้า ห้าม คนต่างครอบครัวจัดปาร์ตี้นาน สาม สัปดาห์ นะครับนครลอสแองเจลิสนะครับของสหรัฐอเมริกาก็ปรากฏว่าออกประกาศห้าม นะครับการพบปะสังสรรค์ระหว่างบุคคลในครอบครัวเป็นเวลา สาม สัปดาห์จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมภายใต้มาตรการปลอดภัยอยู่บ้าน ซึ่งควบคุมใช้สำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับมีแนวโน้มจะพุ่งสูงขึ้นในขณะที่อิหร่าน กล่าวหาอิสราเอล นะครับบงการปลิดชีพนัก วิทยาศาสตร์นิวเคลียร์คนสำคัญ ประธานาธิบดีฮัสซันรูฮานีแห่งอิหร่านออกมากล่าวหาว่าอิหร่านอยู่เบื้องหลังปฏิบัติการลอบสังหารนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์คนสำคัญของเตหะราน พร้อมขู่จะแก้แค้นในเวลาที่เหมาะสม นักวิเคราะห์มองว่าการตายของมอนเซนนะฮะฟาคลีซาเด ซึ่งตะวันตกเชื่อว่าเป็นสถาปนิกใหญ่ในโครงการนิวเคลียร์ลับทหารของอิหร่าน นะครับอาจจะจุดชนวนการเผชิญหน้าระหว่างอิหร่านกับบรรดาศัตรูในช่วงสัปดาห์ท้ายๆก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะพ้นจากเก้าอี้ และเพิ่มความยุ่งยากซับซ้อนให้แก่ความพยายามใดๆนะครับก็ตาม ของว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนที่จะลดความขัดแย้งในภูมิภาคนี้นะครับ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นนะครับว่าสถานการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลางกลับมาหนัก นะครับแอฟริกาใต้มีความรุนแรงเช่นกันนะเกิดสงครามเกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาคืออะไรถ้าเราสังเกตให้ดีในเชิงปรากฏการณ์เราจะเห็นว่าทองเนี่ยต่ำลง ในขณะที่ราคาน้ำมันกำลังเพิ่มสูงขึ้น นะครับเพราะว่าทองถูกไปใช้กับสงคราม นะครับในขณะที่ราคาน้ำมันสวนทางฮะปกติทองกับน้ำมันมันจะลงพร้อมกันขึ้นพร้อมกัน แต่คราวนี้มันสวนทางกันก็เพราะว่ากลุ่มโอเปกผู้ค้าน้ำมันก็ใช้วิธีการขึ้นราคาน้ำมันหรือลดกำลังการผลิตนั้นตอบโต้ฝั่งสหภาพยุโรปนะครับปัญหาอิหร่านปัญหาอิสราเอล นะครับก่อการร้ายในแอฟริกานะครับแล้วก็การทำสงครามที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับตะวันตกทั้งสิ้นทรัมป์กำลังทิ้งทวนเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างไรก็ดี จากเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า มีแนวโน้มทำให้ตลาดหุ้นนั้นดีขึ้นอันจะส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจนะครับของโลกที่จะดีขึ้น นะครับแต่อย่างไรก็ตามการดีขึ้นนั้นเอเชียมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะว่าฝั่งยุโรปยังกำลังคงติดโควิด สิบเก้า อย่างหนักยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยตอนนี้ หกสิบเอ็ดจุดหกสอง ล้าน นะครับขึ้นมาวันสองวันล้านวันสองวันล้านเนี่ยนะครับมาอย่างไว องค์การอนามัยโลกประเมินว่าจะมีคนตายมากกว่าสองล้านคน หลังจากจบโควิด สิบเก้า แต่ที่น่าสังเกตก็คือว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า สหรัฐอเมริกากลับมีการแจกจ่ายอย่างต่อเนื่อง ก่อนประเทศอื่นๆอย่างเป็นทางการรัสเซียเจอเหมือนกันแต่รัสเซียมาจะไม่ยอมทำครบสี่เฟสทำแค่สามเฟสก็จะแจกแล้วเพราะว่าในประเทศตัวเองก็กำลังลำบากนะครับแต่ในสหรัฐอเมริกาทำครบสี่เฟส นะฮะในจีนก็ยังไม่มีวัคซีนเลยตอนนี้สะท้อนให้เห็นว่าอย่างไรสะท้อนให้เห็นว่าสหรัฐเอามาจากไหน โควิด สิบเก้า เอามาจากไหนปีถึงสองปีล่วงหน้าก่อนที่จะมีโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลก นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แผ่นดิน พื้นนี้ให้ชีวีแก่หมู่เฮา เนิ่นนานยืนยาวมั่นคงและเสรี อยู่กินร่วมกัน ผูกพันเป็นน้องพี่ ช่องว่างไม่เคยมีระหว่างใจไทยเท่ากัน เหนือใต้ กลางอีสานไม่ทิ้งกันเมื่อมีภัย เคยหล่อรวมน้ำใจ หลั่งไหล เป็นสายทาน กำลังจะเหือดหายและกลายเป็นตำนาน หวนคิดถึงวันวานอยากให้มันย้อนกลับมา เมื่อใด จะรักกัน แบ่งปัน และห่วงหา ดังวัน เวลาที่ผ่านมาน้องคนไทย แผ่นดิน พื้นนี้ ให้ชีวีแก่หมู่เฮา วันนี้คงถึงคราวที่พ้องเราต้องร่วมใจ ปลดแอกความเกลียดชังที่ข้างค้างให้หมดไป จากผืนแผ่นดินไทยและก้าวเดินไปด้วยกัน เมื่อใด จะรักกัน แบ่งปัน และห่วงหา ดังวัน เวลาที่ผ่านมาน้อคนไทย แผ่นดิน พื้นนี้ ให้ชีวิตแก่หมู่เรา วันนี้คงถึงคราวที่พ้องเราต้องร่วมใจ ปลดแอกความเกลียดชังที่ข้างค้างให้หมดไป จากพื้นแผ่นดินไทยแล้วก้าวเดินไปด้วยกัน